ขบวนพาเหรดนักกีฬานะครับในกลุ่มพัฒนาการศึกษาบ้านแซวของเรานะครับ ได้เคลื่อน นะครับใกล้จะเข้าสู่ในบริเวณสนาม โรงเรียนแม่แอบวิทยาคมแล้วนะครับ โดยขบวนแรกนะครับจะเป็น ป้ายนะครับการแข่งขันกีฬานะครับ โรงเรียนแม่แอบวิทยาคมนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นนะครับ ธงชาติแล้วก็ธงกีฬากลุ่มนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นวง โยธวาทิตโรงเรียนเชียงแสนวิทยาคมนะครับ แล้วก็เป็น ธงประจำโรงเรียนนะครับธงสีต่างๆ พร้อมกับขบวนพาเหรดของนักเรียนโรงเรียนต่างๆ ในลำดับต่อไปนะครับ ตอนนี้ขบวนพาเหรดได้เคลื่อนเข้าสู่บริเวณสนามแล้วนะครับ ครับตอนนี้คณะผู้จัดนะครับ แล้วก็ท่านประธานในพิธีนะครับ ได้ยืนรอรับขบวนพาเหรดนะครับ ในการจัดการแข่งขันกีฬาแม่แอบเกมนะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ณ สนามกีฬา โรงเรียนแม่แอบวิทยาคมนะครับ ในรูปขบวนพาเหรดนะครับ ก็จะนำโดย ผู้ถือป้ายนะครับ ผู้ถือป้ายกีฬา แล้วก็ธงกีฬากลุ่มนะครับ ก็จะเป็นธงชาตินะครับธงประจำโรงเรียน แล้วก็ตามด้วยวงโยธวาทิตโรงเรียนเชียงแสนวิทยาคมนะครับ
ขบวนที่1นะคะ เป็นขบวนจากโรงเรียน บ้านป่าไร่หลวงวิทยา ตชด.ช่างกลประทุมวันอนุสรณ์9ผู้อำนวยการโรงเรียน นายศวริศสิงหราช จำนวนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน จำนวนนักเรียน 167 คน ชื่อขบวนมาในธีมป่าไร่หลวง Save the Earth สีประจำโรงเรียนคือสีน้ำเงินขาว ปรัชญาโรงเรียนคือ เรียนรู้ทักษะชีวิต คิดอย่างมีวิจารณญาณ สืบสานพอเพียง ผู้ถือป้ายโรงเรียน เด็กชายชีวินแซ่ผ่าน และเด็กหญิงนภาพรจันทพันธ์ ผู้ถือธงโรงเรียน เด็กชายจิตรกรแสง
ขบวนที่2นะเป็นขบวนนักกีฬาโรงเรียนบ้านศรีกองงามนะครับ แกนำโดยท่านผู้อำนวยการดร.วิไลลักษณ์วชิรสกุลโชคนะครับ มีจำนวนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 ท่านนะครับ แล้วก็จำนวนนักเรียนทั้งหมด 102 คนนะครับ ใน รูปขบวนนะครับ ในวันนี้นะครับมาในชื่อขบวนย้อนยุคนะครับ สีประจำโรงเรียนเป็นสีฟ้าขาวนะครับ สำหรับผู้ถือป้ายโรงเรียนนะครับเด็กหญิงพัชราพร นามนวลนะครับแล้วก็ ผู้ถือธงโรงเรียนนะครับเด็กชายยี่คำมี
โรงเรียนสวนดอกท่าขันทองสามัคคี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางระพีพันธ์กองมงคล จำนวนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน นักศึกษาฝึกสอนชาวจีน 2 คนรวม 10 คน จำนวนนักเรียน 63 คน ผู้ถือป้ายโรงเรียน เด็กหญิงบุญญาพรบุญสูง เด็กชายณเดชน์เพชรมีค่า และเด็กชายณดลเพชรมีค่า
สำหรับผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายเอกรัฐวิชาชัยนะครับมาในชื่อขบวนอีสานล้านนาต้านยาเสพติดนะครับสีประจำโรงเรียนสีม่วงขาวนะครับบ่งบอกถึงความงดงามความเฉลียวฉลาดความบริสุทธิ์สะอาดนะครับปรัชญาโรงเรียนนะครับการศึกษาเป็นความเจริญงอกงาม และก็คำขวัญของสถานศึกษานะครับ เรียนดีมีวินัยใช้ชีวิตพอเพียง ขบวนที่4นะครับเป็นขบวนของ นักกีฬาโรงเรียนป่าตึงพิทยานุกูลนะครับ แกนนำโดยท่านผู้อำนวยการ สุภชัยเขื่อนเพชรนะครับจำนวนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน17ท่านนะครับจำนวนนักเรียนทั้งหมด198คนนะครับ ชื่อขบวนของโรงเรียนป่าตึงพิทยานุกูลนะครับ มนต์เสน่ห์แห่งฤดูหนาว นะครับ
สีประจำโรงเรียนค่ะ คือสีเหลืองฟ้า สีเหลืองสื่อถึงความรักความสามัคคี สีฟ้าสื่อถึงความเจริญก้าวหน้า ปรัชญาโรงเรียนคือมนุษย์เสวัฒนังสัพพวัฒนัง หมายถึงการพัฒนามนุษย์คือการพัฒนาทั้งปวง อัตลักษณ์โรงเรียนนักเรียนมีคุณธรรมนำเทคโนโลยี ผู้ถือป้ายโรงเรียน นางสาวกัญญารัตน์ตะต้องใจ และนางสาวนิภาพรแซ่จ๋าว ชื่อผู้ถือธงโรงเรียน เด็กชายอภิรักษ์แซ่ผาน
และในขบวนที่5นะครับเป็นโรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านแซว โดยการนำท่าน รักษาการนะครับท่านกรพัฒน์ปงกันมูล จำนวนคณะครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน22ท่านจำนวนนักเรียนทั้งหมด228คน มาด้วยวงดุริยางค์นะครับ ผู้ถือป้าย เด็กหญิงธราทิพย์ตุ้ยสุวรรณผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายพัชรลักษณ์จักแก้ว สีประจำโรงเรียนสีม่วงดำ สีม่วงหมายถึงความอดทนความภาคเพียรและก็ความสามัคคี สีดำหมายถึงความหนักแน่นในความดีและมีคุณธรรมนะครับ ตามมาด้วยขบวนธงชาติ และชื่อขบวนของโรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านแซวคือ ร่วมใจเล่นกีฬาใช้ชีวิตอย่างรู้ค่าไม่พึ่งพายาเสพติด ขบวนสุดท้ายนะครับ ก็จะนำด้วยวงดุริยางค์โรงเรียนบ้านแซววิทยาคมนะครับ ที่จะนำขบวน นักกีฬาโรงเรียนแม่แอบวิทยาคมเข้าสู่บริเวณสนามโรงเรียนแม่แอบวิทยาคม
โรงเรียนแม่แอบวิทยาคมค่ะ ผู้อำนวยการชูกิจจีมะลิ และรองผู้อำนวยการนายวสันต์สวัสดิ์สุขจำนวนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 27 คน นักเรียนทั้งหมด 411 คน ชื่อขบวนอัญมณีแห่งขุนเขา ชาวชมพูดำเราเป็นหนึ่งค่ะ
สำหรับผู้ถือป้ายโรงเรียนนางสาวพัชนีบุญสุขจันทร์ ผู้ถือธงโรงเรียนนายจมู และก็ นายกุลธร หมอพวกกู สำหรับขบวนแรกนะครับเป็นขบวนเชิดสิงโต ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนจีนเต้าจี้วิทยานะครับ เป็นขบวนเชิดสิงโต ขบวนต่อมานะครับเป็นขบวนกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์จีนนำโดยคุณนวลทองแสนลักษ์สิงขอนนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ที่2นะครับชาติพันธุ์ไทยใหญ่นะครับ คุณพิมลผาติเรืองชัยนะครับ เป็นแกนนำผู้นำกลุ่มนะครับ กลุ่มที่3นะครับชาติพันธุ์ลัวนะครับ ผู้นำกลุ่มคุณเต้ยแซ่เหวินนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ที่4นะครับอิ่วเมียน ผู้นำกลุ่มคุณนิพนธ์พานพิชัยนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ที่5ชาติพันธุ์ลาหูนะครับ คุณหทัยรัตน์เลิศศรีพัฒนากุล และก็กลุ่มชาติพันธุ์ที่6นะครับ กลุ่มชาติพันธุ์อาคา คุณสลันพรเด่นวิไลตระกูลเลิศนะครับ เป็นผู้นำกลุ่ม หลังจากนี้นะครับเป็นขบวน เชิญถ้วยนะครับ เป็นขบวนรถแห่ถ้วยจากท่านประธานรัฐสภาท่าน วันมอมูฮัมหมัดนะครับนอมัตทานะครับ ท่านประธานรัฐสภา เป็นการเชิญถ้วย ประธานรัฐสภานะครับ เพื่อที่จะ นำมาวางประจำจุดนะครับ ส่งมอบต่อให้กับท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็น ถ้วยรางวัล นะครับ ในการแข่งขันกีฬาแม่แอบเกมประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับ เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะครับ โรงเรียนแม่แอบวิทยาคมนะครับ ก็จะรอเข้าสู่ประจำจุดนะครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่ในลำดับพิธีการต่อไปนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา บรรเลงเพลงชาติโดยวงดุริยางค์โรงเรียนเชียงแสนวิทยาคมครับ
ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กีฬาโครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนตำบลบ้านแซว ขอขอบคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้ การแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาบ้านแซว ได้จัดการแข่งขันมาเป็นประจำทุกปี โดยอาศัยความร่วมมือของผู้บริหาร คณะครู เทศบาลตำบลบ้านแซว กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ปกครอง ชุมชนและนักเรียน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1 เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาให้มีประสิทธิภาพ บรรลุเป้าหมายของหลักสูตรการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2
นะครับจากการกล่าวรายงานของท่านประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษา การแข่งขันกีฬาของตำบลบ้านแซวมีระยะเวลามายาวนาน โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายมีตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ โดย นั้นวันนี้เป็นวันที่เป็นการสร้างเกียรติยศชื่อเสียงให้กับโรงเรียน เป็นการสร้างภาวะ หลาย ๆ อย่างให้กับทางโรงเรียนได้เห็นว่าหลายปีแล้วการแข่งขันนั้น ถึงแม้จะเป็นการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรี แต่ถ้าหากว่าเราก็ได้ถ้วยกลับไปที่โรงเรียนตัวเองบ้างพอสมควรจะเป็นสิ่งที่มุ่งหวัง ขอบคุณชุมชน บ้านแม่แอบทุกคนที่มีส่วนร่วมในการที่ผลักดัน ความเจริญ การศึกษาเข้ามาสู่หมู่บ้านเรา ผมขอขอบคุณชื่นชมทุกส่วนนะครับที่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะท้องถิ่น เทศบาลตำบลบ้านแซวที่ร่วมให้งบประมาณนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าวันนี้ได้เป็นอันเวลาเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาโครงการส่งเสริมกีฬานักเรียนตำบลบ้านแซวประจำปี 2566 แม่แอบเกมณ บัดนี้ครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็น นักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับ จะนำ ไฟคบเพลิงวิ่งเข้าสู่สนามกีฬาโรงเรียนแม่วิทยาคมของเรา
ชายศรีวิไลพวงแก้ว เกิดวันพฤหัสบดีที่ 7 ตุลาคม พศ 2549 เป็นบุตรของนายบุญทันพวงแก้ว และนางอีสุนพวงแก้ว ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 52 หมู่ 12 ตำบลบ้านแซว อำเภอ จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนแม่แอบวิทยาคม ปีการศึกษา 2566
ประวัติทางด้านกีฬา ปีพุทธศักราช 2565 เป็นนักกีฬาฟุตบอล 7 คนชายรุ่นเล็ก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันกีฬา โครงการส่งเสริมกีฬานักเรียนตำบลบ้านแซวประจำปีพุทธศักราช 2565 ลำดับต่อไปเป็นนักกีฬาตะกร้อชายได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันกีฬา โครงการส่งเสริมกีฬานักเรียนตำบลบ้านแซวประจำปีพุทธศักราช 2565
นักกีฬาทั้งหมด ซ้ายหัน ทั้งหมดตรง ประวัตินักกีฬาอาวุโส นายภูพัฒน์ ทัพธานี เกิดวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2538 อยู่บ้านเลขที่ 225 หมู่ที่ 10 ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย สถานภาพสมรสกับนางสาวดารณี นิมิตสิน มีบุตรหนึ่งคน ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านป่าซางเหนือ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ จังหวัดเชียงราย สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย สำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกพลศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
นักกีฬาทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายภูพัฒน์ ทัพธานี ขอประกาศตน ณ ที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น จะแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อย่างแท้จริง
ครับขอขอบพระคุณนะครับ นักกีฬาอาวุโสและก็ผู้ถือธงนะครับกลับเข้าประจำที่ครับ ลำดับต่อไปนะครับ วงดุริยางค์จะบรรเลงเพลงเพื่อที่จะนำขบวนพาเหรดของแต่ละโรงเรียนนะครับ เข้าสู่ประจำเต็นท์ของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการแสดงนะครับในพิธีเปิดในลำดับต่อไปนะครับ